กระต่ายพร้อมคนพร้อมนะคะ เดี๋ยว พากระต่ายไปฉีดวัคซีนนะคะ นัดไว้นะคะวันนี้นัดหมอ ไว้ไปฉีดวัคซีน ไปไปหาหมอกัน พาลูกพา ลูกสาวลูกชายไปฉีดยานะคะ นี่ค่ะ หูตูบหูตูบ นี่หูตูบ ริวดีนะคะ ฝนตกนะคะ จะเปียกๆหน่อยนะคะ ดูนี่หูตูบ หูตูบหูตูบ หูตูบหูเปียก ริวดี ดุดุหน่อยนะคะนี่ตัวเมียนี่ดุ อันนี้จะไม่ดุ กินจนพุงดูค่ะพุงออกพุงออกพุงออก ไปค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ดูดอะไรดูดอะไรดูดอะไร ดูหูตูบ ตุกปุกตุกปุก ตุกปุกใหญ่เอ้ย แม่มาแล้วต้องพาไปฉีดวัคซีนนะคะ ดูกัดกันรอยกัดกันดูหู ตะกายตะกาย ถึงแล้วนะคะ รอหมออยู่
ดูพวกเขาออกมาข้างนอกแล้วจะตื่นตื่นนะคะ รอพบหมอฉีดวัคซีนเสร็จ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เจียเอาฟันออกนะคะ ตัวตัวนี้นะคะ ตัวตัวเมียนะคะ เจียเอาฟันออก เพราะว่าฟันเขาคมนะคะ เวลาเขาเคี้ยวอาหาร เออเขาก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเคี้ยวไม่ค่อยถนัดนะคะ แล้วเขาจะผอมนะคะ ผอมกว่าตัวสีดำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านได้ค่ะ